การขันน็อตชุดคลัตช์ครับ เครื่องสามสองแปดครับ อันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ สิบสี่หรือสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะฮะ น็อตเบอร์สิบเจ็ดครับ ค่อยๆขันเข้าไปก่อนครับ ขันเข้าไปให้มันสุดเสียก่อนครับ เราต้องไล่ขันเข้าไปให้มันเสมอกันครับ ที่แรกเนี่ยให้ใช้บล็อก ใครมีตัว กอกแกกเอากอกแกกไปก่อนครับ ขันนำไปก่อนครับ เวลาขันแน่นผมก็จะใช้บล็อกไร้สายในการยิงเข้าครับ หาไขควงแบนๆตัวเล็กๆนะครับ มาขัดไว้ แล้วค่อยๆขันเข้าไปจนมันสุดครับ ถ้าหากมันทำงานยากให้วางเครื่องนอนลงแบบนี้เลยครับ จริงๆเนี่ยเอา บล็อกตัวนี้ แล้วก็อันนี้ขัดเข้าไปแล้วก็ขันพอตึงๆก็พอครับ แต่ผมก็จะใช้ ตัวนี้ยิงครับบล็อกไร้สาย โอซุกะครับห้าสองศูนย์ ปรับไปที่เบอร์หนึ่งครับ ปรับไปที่เบอร์หนึ่ง แล้วล็อกแบบนี้ครับ ล็อกไว้แล้วก็กดเลยครับ แค่นี้ก็พอนะครับ เราอย่าไปกดแรงกดแช่ เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียครับ กดปรกปรกปรก พอไอ้ตัวนี้เริ่มหยุด อ่าเวลาเรากดเข้าเนี่ย กดกระแทกกระแทกเข้าไปพอไอ้ตัวนี้เริ่มหยุดนะ ให้หยุดเลย อย่าไปขันเน้นย้ำเข้านะครับ มันอยู่แน่นอนนะฮะมันอยู่แน่นอน แต่ถ้าใครใช้ไอ้ตัวนี้ ใช้ด้ามขันตัวนี้ฮะเราก็จะ พอมันตึงมือเราก็พอนะครับ ก็มีประมาณนี้ง่ายๆ ส่วนในตัวนี้เนี่ย มันจะก็จะง่ายสะดวกแต่ มันต้องอยู่ที่คนกดนะครับ เราต้องค่อยๆกดเบาๆ กดไล่เข้าไปเบาๆนะครับ พอมันเริ่มหยุดตรึกตรึกเริ่มหยุดแล้วให้หยุดทันที อย่าไปกดแช่ครับ